ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยค้นหาสิ่งต่างๆบน แคนวา ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาในหน้า Canva ใช่ไหม เราก็จะเห็นอันแรกเลยก็คือเป็นรูปแว่นตาแบบนี้นะ จะช่วยค้นหาเนื้อหาของคุณหรือเนื้อหาที่คุณสนใจอยากที่จะทำเนี่ยได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น อันนี้เราจะมา search หาอย่างเช่น planner อย่างนี้นะคะอ่ะพี่พิมพ์ก็พิมพ์ไปว่า planner นะคะ ในนี้เนี่ย planner เนี่ยก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็อันที่เป็นรูปรูปมงกุฎแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบที่นี้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นโปรเนาะ ก็ ใช้ Canva ฟรีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถที่จะ ใช้งานใช้งานได้ แต่ว่าเออจะต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ สำหรับคนที่ฟรีเนี่ยก็เลือกที่ขึ้นว่าฟรีแบบนี้ได้อย่างนี้นะ อ่าสำหรับพี่พิมพ์นะก็เลือกขึ้นมาหนึ่งอันแบบนี้นะคะ ก็เป็น Canva ฟรีนะคะสำหรับ Canva ที่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็น Canva Pro นะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีคำแนะนำขึ้นมานะคะ เข้าใจแล้ว โอเค เราก็ได้ template แบบนี้ขึ้นมาฟรีหนึ่งอันแบบนี้นะคะ จากที่หน้า search หน้าแรกของ หน้าแรกของ Canva เนาะ จากในนี้เนี่ยเราก็สามารถที่ search ต่อได้อีกว่าจะเป็นแบบ planner แบบไหน ฉันอยากได้ planner แบบเป็น fitness อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็เลือกคำว่า fitness อย่างนี้ เราก็จะได้ planner เพิ่มขึ้นมานะคะ ในรูปแบบแบบนี้เนาะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเราอยากที่จะเลือก planner ที่ใช้แบบฟรีได้อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะกดเลือกแบบฟรีได้ อย่างเช่น อ่า อันนี้ใช่ไหมเอ่ย เรามี Canva ฟรี เราก็เลือกที่ฟรีแบบนี้นะคะทุกคน อย่างนี้นะ หรือว่าเราก็สามารถกดเข้ามาที่สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกฟรีได้ด้วยเหมือนกัน ตัวกรองเนี้ยก็จะช่วยกรองงานฟรีๆที่อยู่ใน Canva เนี่ยให้กับเรานะคะ โอเค อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็มีงาน Canva ฟรีอยู่บ้างแล้วบางส่วนนะ เราก็สามารถกด add เข้ามาแบบนี้ การเพิ่มหน้าเนี่ยก็ทำได้โดยการบวกเพิ่มหน้าแบบนี้นะคะ หรือกดเข้ามาด้านล่างเพิ่มหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ add หน้าที่เราต้องการเพิ่มเข้ามาค่ะ อย่างเช่น พี่พิมพ์จะ add หน้านี้เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จทีนี้เนี่ยเราก็สามารถ add หรือว่าเลือก element พวกนี้โดยการ search หาที่เป็นรูปแว่นขยายนี้ได้เหมือนกันนะคะ พี่อยากพี่พิมพ์อยากได้ add element ที่เป็น fitness นะคะ แล้วก็พี่พิมพ์ก็ใส่เครื่องหมายว่าบวก pink อย่างนี้นะคะ อยากได้ element ที่เป็นสีชมพูนะคะ ที่เกี่ยวกับ fitness นั่นเองที่เป็นสีชมพูนะคะ พี่พิมพ์ก็จะได้เพิ่มมาอย่างนี้นะทุกคน ลองถ้าพี่พิมพ์ไม่พิมพ์คำว่า pink อย่างนี้นะคะ ถ้าพี่พิมพ์ไม่พิมพ์คำว่า pink อย่างนี้นะ จะขึ้นมาเหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนนะคะ เห็นไหมเอ่ย หรือจะขึ้นพิมพ์ว่าไม่ไม่มีคำว่า pink บวก pink อ่ะ ก็มีขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะ โชว์ทั้งหมด หรือว่าจะโชว์เฉพาะที่เป็นรูปภาพ หรือจะเป็น element อย่างนี้เนาะ พี่พิมพ์ก็อยากได้ element อ่ะ อย่างนี้สมมติว่าพี่พิมพ์อยากได้อันนี้นะทุกคน เออ อยากได้อย่างนี้ พี่พิมพ์ก็เลือกเข้ามาแล้วเขามาใส่อย่างนี้นะ อย่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะอัปโหลดนะไฟล์ของเราเข้ามานะคะ ก็ได้นะ รูปภาพของเราเข้ามาใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้รูปนี้ อย่างเช่นรูปนี้มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ว่ามันไม่ฟรีใช่ไหมเอ่ยทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถลบรูปนี้ออกนะคะ อย่างนี้ อ่า แพลตฟอร์มนี้เราก็สามารถใช้ได้ใช้งานฟรีได้แล้วเห็นไหมเออ แต่เราต้องดูด้วยนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ฟรี ฟรีจะ เอ่อ อาจจะติดลิขสิทธิ์ตรงที่ตัวหนังสือหรือเปล่า ตัวหนังสือเป็น เอ่อ ฟอนต์ ฟอนต์ฟรีหรือเปล่านะคะ หรือว่า element ที่เอามาใส่เนี่ยฟรีหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น template ที่เขียนว่าฟรีอย่างเงี้ย เราไม่ได้เขียนว่าฟรีด้วยนะคะ ไม่ได้เขียนว่าฟรีด้วยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่า แต่อันเนี้ยฟรีแน่ อ่ะ อันนี้ยกอันนี้มาอย่างนี้เนาะ ถ้าเนี้ยชอบเราจะไปใช้ในอนาคตก็อย่าลืมนะคะ โดยการคลิกที่จุดๆแบบนี้นะคะ ทุกคน จุดๆแบบนี้ สามจุดแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะกดคลิกดาวแบบนี้ได้ด้วย หรือจะดูฟอนต์ที่เขาใช้นะคะ แล้วเพื่อที่จะทำให้ element เอ่อ เพื่อจะทำให้รายงานอื่นๆเป็นฟอนต์เดียวกันแบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้ ประมาณนี้นะ หรือจะเลือกรูปที่เหมือนกันโดยการใช้ เอ่อ กดตรงสามเหลี่ยมอันนี้นะ แล้วก็มันจะขึ้นมาว่ารูปนี้เนี่ยใช้ keyword อะไรนะคะ ลองเป็น keyword ที่เขียนว่า อ่า workout ดู อ่า ก็ได้ template ที่เกี่ยวกับ workout เพิ่มขึ้นมา อารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้คือ search ที่เราใช้กันใน Canva นั่นเองนะคะ ก็คือ search ที่เราสามารถใช้ได้ทั้ง element นะคะ รูปภาพนะคะ เราก็สามารถพิมพ์คำว่า fitness แบบนี้นะคะ เข้าไปอย่างนี้เราก็สามารถหา element รูปภาพ fitness แบบนี้ได้นะคะ จากตรงนี้แล้วก็เราสามารถ add เพิ่มมาในส่วนของวิดีโอหรือซาวเสียงก็ได้นะคะ และที่เป็นเอ่อที่เป็นเอ่อเอ่อ element ต่างๆ เราสามารถ add เพิ่มเข้ามาได้ ไม่ใช่ element สิฟังก์ชันต่างๆนะคะ เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการ search หาแม่แบบนั่นเองนะคะ ก็ใช้วิธีการ search หาแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ